เพชรยนต์สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ หลังจากห่างหายหน้าหายตาไปนานนะคะ วันนี้จ๊ะจ๋าคิดถึง FC ทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ แล้วก็ติดตามเพชรยนต์ติดตามน้องจ๊ะจ๋าอยู่นะคะ วันนี้จะพามาอัปเดต Stock กระบะคลังที่ใหญ่และเยอะที่สุดในมีนบุรีนะคะ กดไลค์กดแชร์ไว้เลยนะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋าจะพาไปดูกระบะสวยๆที่เข้ามาใหม่ๆนะคะ หลายๆหน้านะคะ อยากจะผ่อนถูกๆ หรือใครจะซื้อสดนะคะ ต้องมาชมนะคะ ในคลิปนี้เลยเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาลูกค้าไปชมแบบเอาแบบชิลๆกันเลยแล้วกันนะคะ วันนี้ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรเยอะนะคะสำหรับคนไหนที่ยังมีแผนที่จะออกรถนะคะ มือสองแต่ว่ายังไม่มีรุ่นในใจที่แบบ ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ วันนี้น้องจ๋าก็จะมีตัวเลือกให้เยอะนะคะ แล้วก็ดูกันไปแล้วก็มีความคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันได้เลยนะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋าขอเริ่มเป็นคันแรกเลยนะคะ อันนี้คือเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะ เป็นโฉมโตโยต้าวีโก้นะคะ ถ้าเรียกกันง่ายๆเลยก็คือเหมือนโฉมหน้ายักษ์นะคะ ซึ่งราคาเนี่ยถือว่าจับต้องได้แล้วก็เป็นรถที่สวยมากนะคะ คันนี้ได้ปี 2011 นะคะ คันนี้ราคาไม่ถึง 400,000 นะคะท่านผู้ชมนะคะ ราคาเพียง 369,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้ 4 ประตูด้วยนะ คันนี้ยกสูงเกียร์แมนนวลนะคะสำหรับลูกค้าอยากผ่อนแค่ 7,000 กว่าบาทนะคะ ได้รถ 4 ประตูไปใช้งานนะคะคันนี้นะคะ อีกหนึ่งคันเลยนะคะ อาจจะตอบโจทย์นะคะ ทุกๆครอบครัวแล้วก็หลายคนที่กำลังตามหารถมือสองสภาพดีราคาถูกนะ คันนี้ 1 คันนะคะ อยากดูภายในกันไหมคันนี้นะคะ ถ้าอยากดูภายในเดี๋ยวจะให้ดูเป็นน้ำจิ้มไปก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง D4D แล้วนะคะ ลูกค้าเป็นตัว BN Turbo นะ ภายในนะคะรถนะคะ ปี 2011 ก็ถือว่ายังใช้งานได้อยู่นะ แล้วก็สภาพค่อนข้างจะสวยแล้วก็ไม่ช้ำนะคะ ก็ถือว่าตอบโจทย์ในราคาที่ไม่ได้สูงมากนะคะ เอาใจคนงบน้อยหรือใครที่อยากจะซื้อสดนะคะ ตั้งงบไว้ไม่เกิน 400,000 นะคะ คันนี้ก็ทำได้นะ คันนี้ถ้าซื้อสดไม่เกิน 400,000 แน่นอนนะคะ แล้วก็ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ สภาพรถสีสวยทุกคันนะคะ ก็คือจะฟรีดาวน์หรือจะซื้อสดนะคะ คันนี้ก็ถือว่า น่าใช้งานนะคะ Toyota Vigo Champ เนี่ยนะคะ คุณลูกค้าถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างยอดนิยมนะคะ แล้วก็ถูกใจนะคะ คนไทยหลายๆคนนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยนะคะ ปัญหาจุกจิกกวนใจไม่ค่อยมีนะคะ เอาไปใช้อีก 10 ปีก็ถือว่าคุ้มนะคะคันนี้นะคะอ่ะแล้วก็มาอีกแบรนด์รองนะคะไม่ใช่แบรนด์รอง แบรนด์หลักอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับ Isuzu D-Max นะ เอาใจเขาเรียกว่าคุณพ่อคุณแม่น้องออนิวนะ ก็ถือว่าเป็นรถที่ขายดีนะคะ กระบะปีนี้นะคะ ในไตรมาสที่ 4 นะคะปีนี้ถือว่าราคาร่วงลงเยอะมากเลยนะคะน้องก็จ๋าจะบอกท่านผู้ชมทุกคนในคลิปเลยนะคะ ว่าถ้าใครซื้อในภายในสิ้นปีนี้นะคะ จะได้กระบะราคาที่สุดคุ้มเลยนะคะจ๊ะจ๋าขายรถมา 3 ปีนะคะ รู้สึกว่าไตรมาสนะคะ สุดท้ายของปีนี้ราคากระบะร่วงลงเยอะมากนะคะ ราคาเนี่ยไม่ถึง 500,000นะคะ นี่เลยนะคะ D-Max 4ประตูราคาไม่ถึง 500,000 ที่ไหนไม่มีนะคะ ที่เพชรยนต์มีให้นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ คุณภาพรถที่เรานำเข้ามาเนี่ยนะคะเป็นคุณภาพที่ บอกเลยว่าลูกค้าได้ไปเนี่ยคุ้มค่าแล้วก็กลับมาซื้ออีกแน่นอนนะคะคันนี้นะคะเป็นตัว 2.5Z นะคะไมล์แค่ 155,000 บาท ได้ปี 15 นะคะ คุณลูกค้าคันนี้เป็นเครื่อง 2.5 นะ ก่อนจะเปลี่ยนโฉมมาเป็นเครื่อง 1.9 นะคะ ราคาเพียง 489,000 บาทนะคะท่านผู้ชมนะคะ ถือว่า ถูกสุดๆเลยนะคะ ขายรถมา 3 ปีนะคะ ขายรถมา 3 ปีไตรมาสปีนี้กระบะทั้งไม่ว่าจะเป็น 4 ประตู ไม่ว่าจะเป็นแคปตัวยกสูงยกเตี้ยตัวเตี้ยนะคะ ถือว่าราคาถูกมากนะคะมาดูภายในนะคะ รถกระบะราคา 489,000 บาท โอ้โห คุณลูกค้าจะหาสวยกว่านี้นะคะ จะไปหาที่ไหนได้นะคะ ต้องมาที่เพชรยนต์เลยนะคะ สภาพภายในนะคะ คุมโทนสีดำคันนี้นะ ก็คือ ความเดิมนะคะ คือส่วนใหญ่เลยนะคะ ที่เรานำเข้าเนี่ยจะเน้นสภาพเดิมป้ายแดงนะคะ จากเจ้าของเดิมเขาใช้มายังไง เราก็ตั้งขายแบบนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเลขไมล์หรือว่าสภาพนะคะ เราจะไม่มีการ ดัดแปลงอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ คือมายังไงตั้งขายอย่างนั้นนะคะ ก่อนจะนำเข้ามาเราก็คัดมาส่วนหนึ่งแล้วนะคะ พอเข้ามาเราก็มาสปาทำความสะอาดและตั้งขายเองแค่นั้นเองนะคะ ถือว่าคุ้มนะคะ กระบะไม่ถึง 500,000 ได้ 4 ประตู โอ้โห นะคะ คนไทยใครก็เป็นเจ้าของได้นะคะ คนไทยใครก็ได้นะคะ จะเอา 4 ประตูราคาไม่ถึง 500,000 ที่เพชรยนต์มีให้ แล้วก็น้องจ๋าบอกเลยว่ายินดีแนะนำลูกค้านะคะ ทุกท่านทุกๆเคสทุก ๆ จังหวัดเลยนะคะ ที่เห็นคลิปนี้แล้วอยากมาเป็นครอบครัวเพชรยนต์นะคะ กับน้องจ๊ะจ๋าวันนี้ก็ ดูให้จบคลิปนะคะ ว่าจะมีรุ่นไหนที่น่าสนใจอีกนะคะอ่ะมาอีกหนึ่งนี้เลยนะคะ ก็คือเป็นตัวหน้าหล่อนะหน้าหล่อป้ายแดงล้านกว่านะ ป้ายแดงล้านกว่า มาถึงเพชรยนต์ไม่ถึงแสนนะคะ สภาพรถนะคะกริบมากน้องป้ายแดงของจริง คันนี้ไม่74,000 กิโลเมตรนะคะ ได้ตัวรีโวโฉมล็อกโคนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ manual นะคันนี้เป็นเกียร์ manual นะคะ ได้ปี 2019 เครื่อง 2.4 ตัว G นะคะหล่อๆนะคะ แต่งเดิมๆโรงงานมานะคะ ป้ายแดงล้านกว่านะคะ ใครสนใจนะคะ หรือใครอยากจะ save งบตัวเอง นึกถึงการเรื่องการขาดทุนน้อยกว่านะคะ แล้วมองหาความคุ้มค่าที่จะตอบโจทย์ตัวเองในอนาคตนะคะ บอกเลยยังไงก็ราคาไม่ตกนะ แต่คุ้มค่าราคาเพียง
1 16719,000 บาทป้ายแดงล้านกว่านะ อันนี้น้องจ๊ะจ๋าพูดเรื่องจริงมาดูความสวยความเดิมกันเลยนะคะโฉมลักโคนี้นะคะ เป็นโฉมแต่งชุดเฉพาะพิเศษเลยนะคะ ซึ่งไม่ใช่ว่าเจ้าของเดิมเขาเอามาแต่งเพิ่มเติมนะคะ อันนี้จะเป็นชุดแต่งที่มาจากป้ายแดงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกระจังหน้านะคะเขาเรียกว่าโฉมหน้าหมูนะคะหรือว่าที่ว่าเรียกโฉมหน้าหมูเพราะว่ากระจังด้านหน้านะคะ จะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ ด้วยเป็นสีดำแล้วของเขาเนี่ยชุดแต่งของเขาเนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของตัวล้อแม็กสีดำด้วยนะคะ มีคิ้วซุ้มล้อก็สีดำอีกนะคะ ถ้าเป็นตัวรถสีขาวนะคะ คิ้วซุ้มล้อก็เป็นสีดำนะคะ ด้วยตัวรถสีดำด้วยนะคะ ชุดแต่งเป็นสีดำทำให้ดูดุดันนะคะ ไม่เกรงใจใครเลยกันเลยทีเดียวนะคะมาดูฟังก์ชันภายในนะคะคันนี้นะคะ ฟังก์ชันภายในก็ถือว่าให้มาเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพวงมาลัย multifunction นะคะ เบาะปรับไฟฟ้าและได้เบาะหนังนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ มี Apple CarPlay แล้วด้วยนะคะโฉมนี้นะคะดำทั้งคันนะคะดุดันสุดๆไปเลยนะคะ สภาพรถไม่ช้ำนะคะ ในราคา 719,000 บาทนะคะ ถ้าฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเท่าไหร่นะคะ ถ้าคุณลูกค้าต้องการนะ คันนี้ถ้าฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 14,000 บาทเท่านั้นนะคะ ก็ถ้าเป็นป้ายแดงนะคะ สมัยนั้นนะคะล้านกว่าก็ผ่อนอยู่ที่ไม่ต่ำกว่า 20,000 กว่าบาทเลยทีเดียวนะคะ แต่มาหาเพชรยนต์นะคะ ได้รถสภาพไม่ได้ต่างจากป้ายแดงและที่สำคัญนะคะ ได้รถสภาพสวยๆนะคะเจ้าของเดิมใช้งานมือเดียวแน่นอนนะคะอ่ะลองพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ดูนะคะ คุณลูกค้าจะซื้อรถมือสองทั้งที ลูกค้าจะซื้อรถมือสองทั้งทีนะคะ จะเอาไว้ใช้งานอีก 5 ปี 10 ปีนะคะ ก็อยากให้ลูกค้านะคะ เลือกสิ่งที่ดี แล้วก็เลือกคุณภาพรถที่คุ้มค่าให้กับตัวเองนะคะ ตรงนี้อ่ะแบรนด์รองกันบ้างนะคะโฉมเจ้าพ่อตลาดวายนะคะ อันดับหนึ่งเลยที่น้องจ๋าขายดีบอกเลยว่าลูกค้าของน้องจ๋าส่วนใหญ่เลยนะคะ จะเป็นสาวกนิสสันนาวาร่านะคะ ถ้าคนเคยใช้มาเนี่ยจะบอกเลยว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์นะคะ กับการใช้งานเรื่องการบรรทุก ชาวไร่ชาวสวนหรือว่าเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างอย่างนี้นะคะโฉมนี้หรือว่าเจ้านิสสันนาวาร่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคาลิเบอร์หรือว่าตัว Black Edition นะคะค่อนข้างจะขายดีและตอบโจทย์นะคะ เพราะว่าเขาเน้นบรรทุกหนักจริง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องช่วงล่างแข็งๆนะคะ หรือว่า อัตราการประหยัดน้ำมันนะคะ ก็ไม่เท่าไหร่ <laughs> บอกไว้ก่อนเลยความจริงนะคะ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับการบรรทุกการขับขี่สภาพถนนสภาพการจราจรเนี่ยค่ะตรงนี้สำคัญนะ ไม่ใช่ว่าโจมตีเขาเขาเป็นรถแบรนด์รองไม่พอไปบอกว่าเขาซดน้ำมันนะคะ สุดท้ายแล้วมันก็ขึ้นอยู่การขับขี่ของแต่ละบุคคลเท่านั้นนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นโฉมตัว Black Edition นะคะ ได้ปี 2019 ไมล์ 66,000 นะลูกค้า ได้สีเทาดำแต่คันนี้นะคะยัง ก็อาจจะมีเก็บรายละเอียดมาบ้างนะคะ ถามว่ามีเก็บงานสีมาไหมน้องจ๊ะจ๋านะคะ เราเป็นรถมือสองเนาะเราไม่ใช่ป้ายแดง มันก็จะมีเก็บมาบ้างเป็นบางจุดเนาะแต่ว่าเรื่อง
โครงสร้างเรื่องไมล์นี่ค่ะเรื่องสภาพเดิมๆเครื่องยนต์เดิมแบบนี้นะคะเน้นของเดิมแน่นอนนะคะคันนี้รอติดสติกเกอร์คาดด้านข้างมานะคะทางน้องฝ่ายธุรการช่างกำลังจะสั่งมาแล้วติดให้นะคะคันนี้ราคาไม่ถึง 500,000 นะราคาเพียง 400,000 นะคะ 69,000 บาทนะได้รถปี 19 นะคะไมล์ 66,000เอาไปใช้งานหรือใครจะซื้อสดนะคะก็ถือว่าคุ้มมาดูภายในนะคะความสวยนะมาดูภายในนะคะ คุมโทนสีดำทั้งหมดนะคะด้วยตัวพวงมาลัยก็ multifunction option ให้ไม่หวงนะคะรู้สึกว่าเจ้าของเดิมน่าจะติดลาย Kevlar ตรงที่คอนโซลตรงกลางเพิ่มมาให้นะคะแต่ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะก็ถือว่าได้ความสวยความเท่ไปในตัวเลยแล้วกันนะคะแต่ว่าแค่ติดมาแค่นี้ไม่ได้มีผลกับการขับขี่นะคะท่านผู้ชมนะ รถสภาพสวยสภาพเดิมนะคะนี่นะคะที่สวยแถบเปิดได้นะคะตัว Black Edition นะ ได้แอร์หลังด้วยนะคะรู้สึกว่าจะมีแค่มิตซูแล้วก็ มิตซูไททันแล้วก็นาวาร่ามั้ง ที่เขาจะให้แอร์ด้านหลังมานะคะคือ ในเรื่องแบรนด์จะสู้เรื่องแบรนด์หลักไม่ได้เขาก็เลยเอา option ตรงนี้มาสู้กันนะคะเอามาสู้กันอุตลุดไปเลยราคาถูกไม่พอไมล์น้อยด้วยปีใหม่ด้วยนะคะอ่ะถือว่าคุ้มนะคะไปคันไหนต่อกันดีเราโอ้โหเยอะมากซะเหลือเกินนะคะวันนี้เดี๋ยว น้องกระจ๋าจะ ให้ดูภายในเป็นบางคันแล้วกันเนาะเพราะว่าถ้าให้เปิดดูภายในทั้งวันคลิปนี้นะคะชั่วโมงนึงน่าจะไม่เสร็จแน่นอนนะคะอ่ะมาดูอีก4ประตูเหมือนกันนะคะนิสสันนาวาร่านะคะขนาด4ประตูนะคะราคายังถูกอยู่เลยนะคะราคาแค่ 529,000 บาทนะคะเป็นตัว4ประตู Black Edition เหมือนกันนะคะแต่ได้สีแดงดำนะคะตัวนี้ปี 19 ไมล์วิ่งอยู่เพียง 78,000 กิโลราคา 529,000 บาทนะคะสภาพสวยกริบทั้งคันอย่างว่าเลยนะคะก็คือเอาเป็นว่าใครที่ชอบนะคะรถแบรนด์รองนะคะน้องจ๊ะจ๋าก็มีให้ลูกค้าเหมือนกันคันนี้นะคะถ้าฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 10,000 นะถ้าฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 10,000 แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าด้วยความเป็นรถแบรนด์รองราคากลางในธนาคารเขาก็จะประเมินให้ลูกค้าได้ไม่เต็มนะคะแต่ว่าถ้าลูกค้ามีเครดิตดีเนี่ยเราก็สามารถอัพยอดนะคะให้เท่ากับราคาขายรถได้เลยนะคะมาอีกหนึ่งคันโอ้โห4ประตูอีกแล้วโอ้โหคันนี้ปี 19 ไมล์ 32,000 ไมล์ 32,000 ได้สีขาวมุก4ประตูอีกแล้วปี 19 1.9 นะคะตัวนี้เป็น 1.9 น่าจะเป็นตัว Z Highlander นะคะแคปโฟหรือ4ประตูนั่นเองคันนี้เกียร์แมนนวลนะคะราคาถูกนะ ถ้าเปรียบเทียบแล้วกับปีที่แล้วนะคะถ้าเปรียบเทียบกันกับปีที่แล้วนะคะ ปี 18 19 ปลายปีที่แล้วจะราคาจะอยู่ที่ประมาณ 649,000 แต่ปีนี้ราคาไม่ถึง 600,000 นะคะราคาแค่ 599,000 บาทเท่านั้นนะคะสาวกรถมือสองนะคะบอกตรงเลยอย่ารอช้านะคะ ถ้าซื้อรถกับเจ๊จ๋าวันนี้ก็ไปผ่อนอีกทีปีหน้าเดี๋ยวทำโปรให้นะก็คือ ราคาเนี้ยรีบคว้าไปเลยดีไม่ดีถ้าราคากลางตลาดมันโดดขึ้นราคามันก็จะปรับขึ้นตามราคากลางตลาดของรถมือสองนะคะอันนี้คือเรื่องจริงนะคะราคา 599,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 11,000 บาทนะคะอ่ะก็มาดูตัวสูงแล้วไปดูตัวเตี้ยกันบ้างนะคะท่านผู้ชมเนาะ มาดูตัวเตี้ยกันบ้างนะคะแคปโฟร์10ประตูจัดทรงหล่อๆนะคะ ใส่แม็กนะคะ สีชามาให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้คือไม่ต้องใช้เงินดาวน์เหมือนกันนะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 579,000 ได้ปี 2019 ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นตัว 1.9S นะคะ ไมล์น่าจะอยู่ที่ 68,000 กิโลนะคะ สวยๆ รอเจ้าของอยู่นะ ใครที่ชอบนะคะ จะเอาไปแต่งซิ่งนะคะ เพิ่มเติมเป็นยีราฟแคะนะคะ คันนี้ก็ถือว่าคุ้มนะคะ ได้ในส่วนของตัวล้อแม็กขอบ 18 นะคะ หน้ายาง 255/50 นะคะ R18 นะ สวยสวยนะคะ เดิมๆ เอาไปขับเดิมๆนะคะเขาบอกว่ารถเดิม ถ้าขับเดิมๆยอมเดินดีกว่า นะคันนี้นะคะ ก็เอาไปขับเลยนะคะ แต่งให้เรียบร้อยแล้วอ่ะสี่ประตูอีกหนึ่งคันรู้สึกว่าดีแม็กของเราจะเยอะซะเหลือเกินเนาะน้องตากล้องเนาะคือไม่ว่าจะเป็นสีบรอนซ์เงินสีขาวหรือว่าสีดำนะคะ ช่วงนี้อีซูดีแม็กค่อนข้างจะเยอะ คันนี้ราคาไม่ถึง 600,000 เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมนะ ราคาไม่ถึง 600,000 นะ ได้ปี 2000 คันนี้น่าจะเป็นปี 2017 นะคะ ราคาอยู่ที่ 579,000 บาทนะคะ ไมล์อยู่ที่ 152,000 กิโลเมตรได้สีขาวมุก แต่คันนี้รู้สึกว่าจะเดิมมากเลยนะคะ ภายในคันนี้เป็นเบาะหนังนะคะ ได้เบาะหนังผ่านการตรวจรถโดนใจแล้วเรียบร้อยนะคะ ประมาณ 271 รายการนะคะ รถทุกคันตรวจสอบได้เลยนะคะ ซื้อไปเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ก็รับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะมาถึงกันบ้างนะคะคันนี้เป็นเกียร์แมนนวลนะ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดนะคะโฉมนี้ก็น่าจะเป็นตัว ZP นะคะ หรือเปล่า ป้ายสคบไปไหนก่อน อ่ะ คันนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 499 ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ได้ปี 2019 คันนี้ไม่หลักหมื่นนะคะ ได้สีบรอนซ์เงินเกียร์แมนนวลนะคะ มีหลังคาแคลรี่บอยแล้วด้วยนะคะ ก็คือรถคันนี้ป้ายสคบยังไม่ได้เอามาติดเลยเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ น้องก็จ๋าก็จำคร่าวๆนะคะ รถ400-500 คันนะคะ บางทีก็จำราคาได้ไม่หมดทุกคันนะคะท่านผู้ชมนะคะอ่ะสีบรอนซ์เงินไปแล้วนะคะ ตัวแคปนะคะ ก็มีแล้วก็ไปดูในส่วนของตัวสีดำนะคะคันนี้ น้องจ๊ะจ๋ายังไม่ได้รีวิวเดี่ยวให้ลูกค้าดูเลย เพราะว่ารถยังไม่ได้แกะออกมาต้องขยับรถคันหน้าออกนะคะ คันนี้ก็ถือว่าโอ้โหเครื่อง 3.0 ตัว Z Prestige ZP ด้วยนะคะ ตัวนี้ได้สีดำนะคะ มีแค่คันเดียวนะ คันนี้น่าจะเป็นเกียร์ คันนี้น่าจะเป็นเกียร์แมนนวลนะคะ ได้เครื่อง 3.0 เกียร์แมนนวลเชื้อเพลิงดีเซล คันนี้ได้4ประตูนะ ราคาถูกอีกแล้ว โอ้โห เห็นแล้วสุดยอด ราคาเพียง 579,000 บาทนะคะ ได้เครื่อง 3.0 นะ ใครที่ชอบความเร็วความแรงนะคะ ไม่ชอบ 1.9 บอกว่ามันอืดนะคะ ถ้าไม่ชอบ แต่ว่าผมชอบแบบเหยียบแล้วมันตีนดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คันนี้ก็ถือว่าน่าแนะนำนะคะ ราคา 579,000 บาทฟรีดาวน์ได้เหมือนกัน ผ่อนอยู่ที่ 11,000 บาทนะคะอ่ะ มาดูอีกหนึ่งคันนะคะ ของ Revo กันบ้างนะคะ สีเทาดำสีหายากนะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าไมล์เนี่ย น้อยมาก ไมล์แค่ 48,000นะคะท่านผู้ชมนะคะไมล์แค่ 48,000นะคะคันนี้ได้ปี 19เป็น 2.4 ตัว E นะคะ4ประตูเกียร์แมนนวลราคาเพียง 649,000 บาทนะคะคันนี้ทะเบียนสวยด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดทะเบียน 20 แน่นอนเลยใช่แล้วนะคะคันนี้ทะเบียน 20 หายากนะทะเบียน 2 ตัวนะคะเนี่ยสวยๆเลยนะคะรถเนี่ย คือที่เพชรยนต์นะคะจะเน้นขายรถสภาพเกรด A สภาพเดิมเท่านั้นนะคะคุณลูกค้านะคะถ้าคุณลูกค้านะคะมาบอกว่าที่เพชรยนต์นะคะทำไมแพงกว่าที่อื่นตั้ง 2-3 หมื่นเลยนะคะแต่น้องจ๋าต้องถามก่อนว่าคุณลูกค้านี่เปรียบเทียบกับรถสภาพแบบไหนก่อนเนาะของเราเนี่ยก็คือจะเน้นสภาพเดิมแล้วก็เรื่องคุณภาพวารันตีหลังการขายหรือว่าจะเป็นเรื่องการบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะคะตรงนี้คืออันนี้แค่เป็นบางส่วนเท่านั้นนะคะที่ให้ลูกค้าดูนะคะคร่าวๆถ้าอยากมาชมรถตัวจริงหรือว่าอยากจะมาเดินเลือกช้อปปิ้งนะคะเหมือนเสื้อผ้านะคะก็ทักทายน้องจ๊ะจ๋าเข้ามาที่เพชรยนต์นะคะบริษัทเปิดทำการทุกวันนะคะถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีนะคะ ใครอยากได้รถมือ2เกรด A กระบะนะคะต้องนึกถึงน้องจ๋านะคะบอกเลยที่เพชรยนต์ไม่ผิดหวังแน่นอนลูกค้าทุกอาชีพออกได้ต่างจังหวัดออกได้มีรถสไลด์ส่งให้นะคะตรงนี้น้องก็จะ support ลูกค้าทุกๆเงื่อนไขเลยนะคะแต่ขออย่างเดียวว่าตอนนี้ถ้าในกรณีติดแบ็คลิสต์นะคะหรือติดบูโรยังไม่มีการไปจ่ายชำระหรือยังไม่มีการไปปิดบัญชีนะคะตรงนี้ยังไม่สามารถออกได้นะคะแต่ว่าคนที่ไม่มีเครดิตนะคะหรือคนที่มีเครดิตนะคะออกได้นะ ฟรีดาวน์ได้ทั้งหมดเลยนะคะหรือใครจะซื้อสดนะคะก็ทำได้นะคะเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะวันนี้น้องกระจ๋าก็พามาดูคร่าวๆนะคะก็ก่อนจากกันไปกดไลค์กดแชร์นะคะมีอะไรคอมเมนต์แนะนำจ๊ะจ๋า ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะคะขอแต่ว่าขอให้สุภาพแล้วก็ด่าได้นะคะแต่อย่าแรงนะคะด่าจ๊ะจ๋าได้นะคะแต่อย่าแรงนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ